อย่า Five Nights at Freddy's World
ข้อสี่
เกมสุดปุ๊กปิ๊กของ Five Nights at Freddy's ปุ๊กปิ๊กสุดๆเลย ไป
อืม
New Game
โอเค
ไม่เคยเล่นนะกดเย็ดไปก่อน Game Mode Adventure File อ๋อ ค้นหาตัวละคร ในการเล่น Fixed Party Start with two Fixed Team อ๋อ
อืม
เอา Adventure เอา Normal พอ Hard ยังเล่นไม่ได้ มีตัวให้เลือกแค่นี้เหรอ โอ้หลุดกรอบ ไม่นะตัวละครหลุดกรอบด้วย
อืม
คงไม่มีอะไรหรอก ยินดีต้อนรับสู่แฟรงค์นิฟิตี้ เดี๋ยวคือคำแปลไว้
อืม
แปลไม่ออก ที่ได้ขึ้นคำแปลไว้ ทอยชิกะเลสปีเอเลสปาร์ตี้ ว้าว สุดยอดเลย ว้าว กราฟิกอะไรกันนี่ อะไรเนี่ย นะ เพชรซาวิล โอ้ เป็นตาโจมตี เบสเจม ว้าว แรง เย่ ชนะ เย่ เย่ แล้วไงต่อ อ้าว มีแค่นี้เหรอ ตัง มันให้ไปไหน มันให้เราไปไหน ต้นไม้บ้าเหรอ เออ เบล เก็บ ปวดอะไรก็ไม่รู้ อ้าว ตายเลย ดอกเดียว เหยียบ ไหนบอกมันจะมีตัวละครใหม่มา มันต้องทำไง อ่ะ อ๋อ เนี่ย ตัวมันบักเจอละ หวัดดี แปร
เดี๋ยวนะ สอง
อ่าเห็นประมาณ อ๋อมันคือ glitch portal โอเค อ๋อโอเคโอเคโอเค โอเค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 ได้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  โอเคโอเคโอเค
หนึ่งสองสาม
done Let's eat chica โอเค เห็นบอกเป็นทาง glitch
สี่
โอเค glitch จริงๆด้วย เป็นทาง
จอร์ดมีลิขิตปะ เออมึงมีปะ
ไม่มีเอ้ยมี
เอามาใส่สัตว์
ใจเย็นสิเราถ่ายคลิปอยู่
เร็วมา
ถ่ายคลิปอะไรวะ
อัดคลิปเล่นไม่มีอะไร
อ่านแล้วก็พลาด
ไม่เรียนเหรอวะ
ฮะ
อ่านแล้วก็พลาด
เราอัดอยู่เฮ้ยอย่าออกไป <laughs> ขี้เกียจตัดออก ซนจริงๆเลย
จอร์ดมึงติดของใจกิจกาวะ เย้กูติด
กูไม่ได้เรียนอ่ะ
มันไม่ได้เรียนอย่างเงี้ยมันเสริมที่ไหนห้องสี่อ่ะ
ถ้ามึงเรียนกูติดอะไรเหี้ย
เออ มาแค่นั้นแล้วก็ไป มาต่อต่อกันต่อกันต่อกัน น่าจะไม่ใช่ทางนี้มันใกล้เกินไปแล้วก็จะเดินมาทางนี้แล้วก็มาทางนี้ เปเปอร์พาวเปเปอร์แปด เปเปอร์แปด เปเปอร์แปดนี่ แล้วนี่คืออะไรอ๋ออ๋อ checkpoint โอเคเช็ค
4 3 7 7
We should press that button behind อ๋อ ให้กดปุ่มที่อยู่ข้างหลัง เธอให้คุณ อ๋อเพื่อกลับมาที่นี่อีกครั้ง Remember how I อ่านไม่ออก He still think a super top blah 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 done Phantom Marionette โอเค นี่เลขนี้อะไรอ่ะ
วงเล็บ
อ๋อเป็นที่วาร์ปนะ ทดเมา
7กับ9 8
แดชแกบไปเลยฮุก ไม่ตาย มันมีโดนเฮดแจนตอนนี้ รีเจนซอง อ๋อฮิว เฮ้ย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 มาเร็วๆสิมาเร็วๆสิ
ไอ้เหี้ย
เกิน คัพเค้ก ฮุกนั่นแหละ Fast Token น่าจะไว้ซื้อของ ใช่ แล้วไม่เห็นมีตัวละครใหม่มาสักที อะนี่อะไร บอสเหรอเข้าไปไง อะ นานี่ นานี่ เข้ามาได้ไง ไหนสิอ้าว สู้เลยเหรอ ใจเย็นยังไม่พร้อม เบิร์ดเดย์ ฮุก
ข้อ8
อ๋อ เบิร์ดเดย์จะเพิ่ม speed เพิ่ม defense เพิ่ม
5 y ลบ
power
y ลบ
ตึ้ม
4
เบาจัง เฮ้ยมันตีอย่างแรงเลยตีแรงจังเลย
9 ข้อ9
มาเร็วๆสิ เออ แบทแจม
12
คัพเค้กฮิว
Z ลบ
เย่แล้วก็ฮอตคิด
Z
นี่
เท่ากับ
ซาวิล แจม คัพเค้ก
Z 4 Z
จะตาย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 แมวจะตายแมว
3 4
jump scare มิกซ์ทอส
10
แบทแจม ตุ่มคัพเค้ก
3 y ลบ
ไม่นะ ชิก้าตาย
6 y
jump scare แบชแจม
ก็
อย่าตายนะอย่าตายนะอย่าทำบันนี่ตายนะ พิซซ่าวิว
อะไรวะ
<laughs> เอาไม่นะโดน jump scare stun นานเลยไม่บอนนี่ตายแล้ว auto shipper ตัว <laughs> นี้มันตัวอะไรวะเนี่ย
3
มันตัวจักรวาลอะของ shipper เนี่ย
โอเคมาข้อที่11
jump scare
มีประกาศยังวะ
มี
นะครับ
ไม่มี
บ้านนารูโต้
ฟิว บาร์กไม่โอเคสวิตได้สวิตได้ แบทแจม เบิร์ดเดย์ แล้วก็โดน jump scare มิสทอสมิสอ๋อไม่ทันโอ้
นี่สินะ ก็เป็นการ์ด
เกินไป โอ้มัน jump scare รัวๆเลย โอเคนะเดี๋ยวยังไง พิซซ่ามาจากไหน jump scare อีกแล้วโอ้ <laughs> จะอีกนานไหมเนี่ยอ๋อลืมเปิดเสียงเกมก็ว่าอยู่ยัง <laughs> ลืมเปิดเสียงเกม ตายนั่นแหละ เย่ ก่อนจะตาย
ก็ข้อที่
เย่ได้ EXP มา300
เอาซื้อไปกินเลยปะ
ฮะ
ไปซื้อไปกินเลยไหม
ไม่รีบไม่รีบ
อืม
อันนี้กล่องอะไร ไฟล์ new chip ชิป ชิปมีไว้ทำอะไร ไหนเช็คดูหน่อย
5 x กำลัง y
Comet
บวก
May for
5
อ๋อ ชิปคือตัวเสริมพลัง โอเค Withered Freddy
เท่ากับ
because we needed one more กล่องแดงไปเอาไงอะ
5
อ้าว ไม่มีทางไปเหรอ อ้าว <laughs> เยี่ยมเลย ไม่มีทางไปไหน
นะคุณไปตังอยู่หรือเปล่า
อ๋อ ทางไปด่านหิมะ โอเค
จะซื้อหรือเปล่ากระดาษรายงานอะ
ด่านมีที่บ้านเดี๋ยวไปทำที่บ้านก็ได้
ทำช่วงเย็นเลย
ไม่เอาทำที่บ้าน
โอเคแต่ว่าจะให้ยืมตังค์หน่อย
โหเกินไป เดี๋ยวแกคิดดอกเบี้ย เกรงใจเกรงใจเรามีแล้ว
ทำที่บ้านกลัวทำไม่เสร็จเฉย
อ๋อเราทำแต่ ด่านหิมะ อ๋อเนี่ย มีไฟให้เลยโอเคก็ดีอยู่
5 x 5 x
เดี๋ยวสำรวจหน่อยสิ อะ บ็อกซ์ไบ
5
ตัวอะไรวะเนี่ย มีกล่องแบทแอม พิซซ่าวิล โอ้ดาวตก อ๋อ
6 x y
ไอที่เราชิปเก็บมานั้นเป็นดาวตก โอเค
y
เป็นดาวตกที่คอยโจมตีแล้วมันจะมาอีกไหม แบชแจม
y
เฮ้ยมา มาเรื่อยๆ โอเค ฮะ มีปุ่มรัน เอาปุ่มวิ่งหนี วิ่งหนีได้ด้วยเหรอ ไม่ เราวิ่งหนีเราเก่งพอ เราเก่งพอแล้ว พิซซ่าวิว แบชแจม คัพเค้ก เฮ้ย เฮ้ยมันตายยากตายเย็นอย่าง โอเค ตายแล้ว
x y x
เย่
13 x บวก x เท่ากับ x x x
ตัวใหม่มันหายังไงอะ
x
หาตัวใหม่ไม่เจอ
กำลังสองบวก1
อันนี้อะไร Quick Start Party คืออะไร
14 y กำลังสามบวก 4 y
Your party has a
เท่ากับ
of five อ๋อ เหมือนเพิ่มโอกาสเหรอ เพิ่มโอกาสในการหาเพื่อนเข้าทีมอะไรอย่างนี้
y กำลังสองบวก 1
อ๋อทีนี้ก็จะหาตัวใหม่ได้เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้ เล่นมาตั้งหลายตาแล้วไม่เห็นมี monster ตัวใหม่หรือตัวใหม่มาให้เลย เห็นแต่เฟสแฟร์
5 y
โอ้ มีกล่องทองด้วยคืออะไร
บวก z 2
ไหนดูซิ
6
อ๋อ ตังค์50 บาท แล้วทางนี้ไปไงอะ นี่กุญแจ
15 x z y 6 x x
ไปไงอะ น่าจะไปไม่ได้อะเดินไปตามเลย เออ
2 y
ฟราน แฟนฟราน
ลบ
อ่านว่าอะไรอะ พิซซ่าวิว
y เท่ากับลบ
โอ้ กดผิดอัน อ๋อ ไม่ติด ไม่ติด จำสเกล
ข้อที่16 16
Pizza Wheel
21
ไว้
กำลังสอง
ไม่ตาย
y กำลังสอง
เมื่อกี้กดอะไรมองไม่ทัน
8
ทิศ
กำลังสอง y กำลังสาม
ไม่ติด Pizza Wheel ไม่ติด
เท่ากับ
Bat Jam ไม่ติด
เท่ากับ7
ปาร์ตี้ซองไม่ติดโอ้โห
กำลังสอง
ไม่ติดสัก skill เลย เป็นอะไรเนี่ยมันทำให้เราไม่ติด skill ได้ด้วยเหรอ
6 7
ถ้าใส่ไปแล้วไม่เห็นได้เลย
7
สงสัยต้องมันเพิ่มโอกาสเฉยๆ อันนี้อะไรอะ
ลบ 7 x 2 z 3 ลบ
มันตัวละครในภาค5 ลืมชื่อไปแล้วตัวนี้
6 3
อ๋อ มีการขายของด้วย
z x z กำลัง 5
Developer have a chance
เท่ากับ
อ๋อ มีโอกาสที่จะโยน ไปแล้วก็มีโอกาสตายในครั้งเดียว โอเค
3 4
แต่ไม่แค่มีโอกาส Nightmare is it why you wake up
9 z กำลังสอง
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ลบ7
บัดดีเฟสแบร์
z 3
ดีจ้า โอ้ รู้สึกว่ามีนรกรออยู่ข้างหลัง
9 2
Hey do you build a snowman ไม่ไม่ไม่อยากสร้างเลย
8
ฮ่าฮ่า just kidding I already
2 4
made one and I gave him to heavy armor
4 z 2
อย่า but yeah แต่ใช่
y 2
มันอยู่ข้างหลังแก Find another glitch หาทาง glitch
6 x
inside that ในข้างหลังนี้
3 กำลังสอง
tunnel you can find tunnel that runs deeper ขอบคุณครับที่บอก ครับครับครับ โอเค
เสร็จละสองข้อ
เยี่ยม Purple Guy เอ้ยมี Purple Guy ด้วย ได้เวลาสู้กับ Snowman Boss ด่าน อะไรเนี่ย Browser กดปิด skill อีกแล้ว อ๋อ มันเป็น skill heal skill นี้ โอเค Jump Scare เดี๋ยวกลัวมันโหดเกินไป เออ ยิงดาวไป ถ้าเรากด skill ไม่ได้สักที Pizza Wheel Bat Jam Cupcake Jump Scare ฮะมันมีท่า snowball คืออะไร อ๋อยิงโอ้ว้าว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  ว้าวว้าวมันแรงมาก เฟรดดี้ตายเลย ไม่ชิก้าตายนะคะจะฮิวให้ฉัน ครึ่งหลอดก่อนเอาครึ่งหลอดก่อนครึ่งหลอดก่อน ไม่ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยใจเย็น อย่าไม่ตายตายตายแมวตาย โอเคไม่ตาย เอ้ยตัวมันโหดจังตัวนี้โหดกว่าตัวเดิมอีก Snowball ตาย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 แบทแจมแบทแจม ครับเค้ก Party Favor คืออะไร ป๊อปเปอร์อ๋อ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 มันเป็นระเบิดจับเวลาเหรอ น่าใช่ แบทแจม ครับเค้ก จะตายแล้ว ตีฟีเวอร์เดี๋ยวกดแต่ปาตาตีฟีเวอร์ จะตายแล้ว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 อันนี้คืออะไรอะมันชี่ คืออะไรมันชี่ เดี๋ยวค่อยลองแล้วกัน พิซซ่าวิว เอได้ EP ไป450เย่ level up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  เย่ โอ้
X
พิซซ่ามาไงนะ
กำลังสอง y กำลัง
เห็นบอกว่า ไอ้เจ้าเฟสแบนบอกว่ามันมีทางกิจอยู่ แถวนี้ ตรงไหนอะ
สาม สามสิบหก x กำลังสอง
ตรงไหนอะ
y กำลัง
นี่ทางนี้ไปไหนอะ
x สอง
อะ
y กำลังสอง
เดี๋ยวนะ ทำไมค้าง
ลบ หก
อะ
x y กำลัง
ฮะนี่ทางกิจเหรอเดินมามั่ว
สาม กำลังหกเท่ากับ
อ่า โดยปกติน่าจะมาอยู่ไม่ใกล้มากครับ ทางนี้ไปไหนอะ น่าจะมีทางกิจอีกเหรอ โอ้ ยิ่งเข้าลึกยิ่งมองยากอะไรเนี่ย น่าจะกลับทางนี้โอเค
กำลังสอง y กำลังสอง
ปกติก็มองยากอยู่แล้วนะน่าจะทางนี้แหละ
กำลังสาม y
มันมีแค่2ระดับใช่ไหมถ้ามีระดับที่3อันนี้คือจะมองไม่เห็นเลยใช่ไหมเนี่ย
สอง y สาม
Nightmare Fredbear
ข้อที่
Getting Down
20
อ๋อถึงด่านนี้ โอเคอ่ะเจออีกแล้ว มิทอส ไม่ตายไบท์ไม่ตาย ฮุกไม่ตายโอเคตาย ไม่เห็นได้ตัวใหม่สักทีเลยเมื่อไหร่จะได้ มาตีเฟสแบร์
24
ครับ
46
เฟสแบร์
46
มีตัวละครเฟสแบร์ด้วยนึกว่ามันจะอยู่แค่
9
ตอนที่เราคุยกับเรา เออมีปูด้วยด่านทะเล ก็แง่มันด่านทะเล เอ้ยทำไมมันกด skill ไม่ติดเลย jump scare เฮ้ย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 อย่าเพิ่งตีสิ
เออ
แบทแชร์แบทแชร์ไม่ได้กดผิด skill Party Favor jump scare พิซซ่าวิว
ก็
แบชแจม กดไม่ติดด้วย คัพเค้ก หิว แก
บวก
เฮ้ยมันถึกจัง
มา
แบชแจมไม่ติด เฮ้ยทำไมไม่ติดอ่ะ
เสร็จแล้วหนึ่งอัน
คัพเค้ก ไม่ตัว damage หายไปแล้วฮอตชีต นี่ก็ปา hot cheese ได้เหรอเนี่ย
เออกูจะได้หนึ่งอันนะ
เออ
ต่อไปก็1.1ขอ
no ไม่มันฆ่าตายแล้ว มันชี่อ๋ออ๋อเป็นแทร็ปโอเค คัพเค้ก มิกทอส ป๊อปเปอร์ ยังไม่รู้เลยคืออะไร มันชี่
1.1
วอเตอร์ โอเคตาย
1.1 1.1ขอ
เย่ อยากได้ตัวละครใหม่ ทำไมไม่ให้
แล้วก็
ถ้าได้ครบ2ตัวละครเราจะปิดคลิปแล้ว แต่มันไม่ให้เราสักที2ตัวอะไรเงี้ยทำไงอะ เดินไปเรื่อยๆอะ อันนี้อะไรอะ โอ้ไอปูนี่อีกแล้วโอ้โหรอบนี้มันมา3ตัว ไม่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 ฮอตชิดฮอตชิด เน้นโจมตีหมู่อย่างแรง แต่มันก็แรงกว่าอยู่ดี เออไม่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 แบทแจมแบทแจมแบทแจมครับ ตายหมดแล้ว
ต่อมา
ตายแล้ว
ตัวกลับมานี่กูขึ้นมาทำไปเลย กูเริ่มมาเองนะกูหาไม่ได้นะ
มันชี่ เบิร์ดเดย์ มิกซ์ทอส ไปส์บอลคืออะไรอะ อ๋อสุ่มท่าโอเค แบทแจม ว้าไม่ เอ้ยเกลียดปู มันชี่ครั้ง กัดมันเลยลูก มิกซ์ทอส ไม่แมงเคิลตาย no แบทแจม เอ้ยมันตายยากจัง เออไม่ โอ้ตายยกตีเลย no game over no เออสู้ยากอะมันจะ save เกมไว้ให้ไหมอะ ต้อง save นะ โอเค ยัง save ไว้อยู่
ว้าว อ้น
ฮะอะไร
สนุกอีกแล้ว
เยี่ยม ฟิเวอร์ พิซซ่าวิล แบชแจม จัมสแกร์ พิซซ่าวิล เร็ว พิซซ่าวิล พิซซ่าวิล เออ เอาไม่ติดด้วย แบชแจม คัพเค้ก เย่ ชนะ เออ เมื่อไหร่จะได้ตัวละคร
อ้นไปซื้อกินกันไหม
ฮะ
ไปซื้อกินไหม
อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวไป ตามล่าหาตัวละครก่อน
ไปนะ
ฮะ
ไปนะ
ใจเย็น บางครั้งแกรอเพื่อนหน่อยก็ได้
ถ้าไม่ไปก็ฝากของเลย
เออ ตัวอะไรวะเนี่ย เออ ตายอะตายกันนะ นี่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  นี่ดิ ขอตัดจบคลิปไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมา ต่อ ทางที่น่าจะมีแต่แพ้ก็แพ้ ครับ เดี๋ยวลิงก์โหลดกี่ตัวเกมไว้